ถ้าจะขอยืมเก้าอี้ต้องพูดว่าอย่างไรเหรอครับ
ถ้าจะขอยืมเก้าอี้ต้องพูดว่า Can I borrow this chair?
Can I borrow this chair? Can I borrow this chair?
Can I borrow this chair?
Yes, you can.
Thank you.
ก็ครั้งที่แล้วเราเรียนกันไปว่าเราจะไปขอเขานั่งที่ตรงนี้ แต่ครั้งนี้เราเรียนว่าเราจะไปยืมเก้าอี้เขา ก็คือเป็นภาษาอังกฤษพูดว่า Can I borrow this chair? Can I borrow this chair? ก็คือเราจะไปขอยืมเก้าอี้เขา ถ้าได้ก็คือเขาก็จะบอกว่า Yes, you can ถ้าไม่ได้ก็คือ No, you cannot สำหรับวันนี้ก็จบแล้วครับ
That's easy English.